โอเค วันนี้ มาคลายเครียดนะครับ โดยการกาชาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่การ์ดกันบ้างนะครับ ก็เคยกาชาเป็นรอบหนึ่งสำหรับไอ้ กระป๋อง กระป๋อง figure นะฮะเรียกอย่างนี้ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรเหมือนกัน โอเค กาชาแล้วหนึ่งรอบนั้นรอบที่แล้วเป็น ชุด สีดำนะแต่นี้เป็นกล่องสีชมพูมาเลยนะครับ เพราะเป็น ตัวละครเกี่ยวเป็นส่วนใหญ่เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ของคัมโฟอาร์ตอีกแล้วนะครับ อันนี้ซีรีส์หนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเปิดซีรีส์ใหม่เป็น Pet Hospital นะครับ อันที่แล้วจะเป็นกล่องดำ ก็เลื่อนไปดูคลิปเก่าๆนะครับ มันมีอยู่ กล่องดำๆก็อันนึงเขียนว่า Corner Bar นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องนี้กันดูว่าเราจะได้ Secret หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นตัว normal นะครับ หกอันนี้ถ้าเราได้หกอันนี้ครบแสดงว่าเราไม่ได้ Secret นะครับ ซึ่งมีตัว Secret เห็นเขาว่าชุดนี้มี มีตัว Secret ถึงสองตัวด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค มาแกะกันเลยดีกว่า คัตเตอร์ไม่มีเราใช้มือเหมือนเดิม เรามาดูตัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวส่วนการ ต่ออะไรเดี๋ยวเราต่อแค่ตัวเดียวแล้วกันที่เหลือเดี๋ยวเราถ่ายเป็น insert เอานะครับ เพราะว่าจะได้ ไม่เสียเวลาจนเกินไปในการต่อต่อตัวนะฮะ โอเคเหมือนเดิมนะกล่องก็จะมีบุบบ้างนะฮะ จากการขนส่งนะครับ โอเคมาแกะกันเลยละกัน กล่องแรกนะครับกล่องบุบก่อนละกัน นี่จะมีซีลอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะ ทำไมสงสัยเหมือนต้องใช้คัตเตอร์ มันจะลำบากมาก คัตเตอร์หายไปแล้ว ไม่เป็นไร หายไปไหนวะ เราใช้พลังเล็บแล้วกัน ใครอยากดูสรุปเลยก็ไปดูด้านหลังได้เลยนะครับท้ายคลิปนะฮะ ไม่ต้องมาลุ้นแกะกันตอนนี้ อันนี้ก็คือจะแกะลุ้น secret เฉยๆ โอเค แกะซีลมาได้แล้วนะ นี่ครับ กล่องก็บุบ ตามที่เห็นนะฮะ โอเค จะเป็นประมาณนี้นะครับ Pet Hospital Hospital นะครับ ก็คือเป็นโรงพยาบาลสัตว์นะฮะ อ่า หลุมแกะกระป๋องเบียร์ แต่ไม่ได้แกะจากด้านบนนะ ด้านนี้เป็นแค่ลายนะ ไม่ใช่ที่แกะ โอเค ไม่รู้จะแกะยังไง ไม่รู้ว่ามันฟรีไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าหมุนไปเรื่อยๆ น่าจะฟรีไปแล้วนะ ทำยังไงดี อืม โอเค ได้ละ ใช้แรงนิดหน่อย โอเค ด้านในก็เป็นบาย ซองบายอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นตัว เอ่อ แผ่นกันชื้นนะฮะ แล้วก็น่าจะสุ่ม น่าจะรู้ไปแล้วนะจากจากบายนี้นะว่าคือตัวอะไร Pet Hospital นี่ครับ มีป้ายแมวด้วย จากตัวไหนเนี่ย Secret หรือเปล่า มีกระดาษให้หนึ่งแผ่น แล้วข้างในก็จะมีเป็น เป็นการ์ดตัวละครด้วยนะครับ วิธีต่อนะฮะ น่าจะเหมือนกันทุก ทุก ทุกกล่อง การ์ดตัวละคร เอมม่านะครับ น่าคือ น่าจะได้ตัวนี้แหละ นี่ครับ ไม่รู้ว่าใช้ ตัวนี้มีด้านหน้าหรือเปล่านะ ขอดูกล่องหน่อย เอมม่าน่าจะเป็นตัวสีชมพูนี้นะฮะ ถ้าดูจาก ลักษณะ นี่ครับ น่าจะเป็นตัวสีชมพูเนี่ย น่าจะไม่ใช่ Secret โอเค เอ่อ ไงดี เดี๋ยวมาแกะดูงานก่อนดีกว่า เดี๋ยวต่อ ต่อตัวนี้ให้ดูก่อนก็ได้นะครับ เป็น ตัวรองนะ ลองต่อให้ดูสักตัวหนึ่ง นี่ครับ เอมม่า ก็มาในเป็นพยาบาล น่าจะหน้าหมาจิ้งจอกนะ แกะยังไงให้หัวไม่หลุด หนึ่งนะฮะ ขอดู ร่องหน่อย น่าจะแกะตามร่องได้ ตอนแรกว่าจะเก็บให้ครบนะ ไอ้ ไอ้ซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าไปเจอราคาของพวกตัว limited อะไรแล้วเนี่ย เก็บแค่ชุดละกล่องดีกว่า <laughs> ก็พอ นี่ครับ เอมม่า ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่ห้านะครับ ก็คือยังไม่ใช่ Secret ลองแกะพวกรองเท้ากัน ถ้าเป็นชุดที่แล้วว่ารองเท้าเขาจะ แยกมาให้นะ อันนี้เขาใส่มาให้เลยนะฮะ จริงๆก็รองเท้าก็ไปแบ่งกับตัวอื่นใส่กันได้นะฮะ ถ้าอยากจะให้แบบทุกตัวไม่เหมือน ไม่เหมือนไม่เหมือนกับ original ขออนุญาตทิ้งขยะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ โอเคก็เป็นชุดนางพยาบาลนะครับ เป็นนางพยาบาลประจำ ร้าน Pet Shop นะฮะเนี่ย Pet Hospital นะครับ จะมีสกรีนลายอยู่แล้วก็อันนี้เป็นหัวเลย ไม่มีหน้าข้างในนะฮะนี่ครับ โอเค ติดให้มันแน่นๆนี่ไม่ไม่ได้ทะลึ่งนะครับ แต่ว่าจะดูงานนะฮะ โอเคก็จะซ้อนด้วยเสื้อ นี่ครับเปิดมาก็จะเป็น เหมือนเสื้อพวกเสื้อกราวไม่ใช่เสื้อกราว ชุดพนักงานอะไรประมาณนี้นะ นี่เราก็ใส่ ติดเป็นตีนตุ๊กแกนะครับตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นเหมือนกันเหมือนเป็นกระดุม โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรละ แล้วก็มาดูพ็อปกันนะครับสำหรับเอมม่า ก็จะได้ ป้ายร้านนะไม่รู้จะไปติดที่ไหน แล้วก็ ที่ฟังหัวใจแล้วก็มือนะครับมือแบบสามารถที่จะ ถืออันนี้ได้นะครับซึ่งคืออะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน จริงๆไอตัวแบบมันก็ไม่บอกนะครับว่าอันนี้ คืออะไรนะครับ ขออนุญาตแกะนะครับ อาจจะไม่เข้ากล้องนิดหน่อยนะเพราะว่า บางทีมันใช้แรงนะ นะครับอันนี้เป็น เป็นยางเลยนะยืดได้นะแต่ยืดมากกลัวหัก อันนี้มีเข็มฉีดยา อ๋อยังอยู่ในซีลอยู่นะเข็มฉีดเข็มฉีดยา มากับกรรไกรนะครับซึ่งไม่รู้จะไปวางไว้ที่ไหน กรรไกรก็ยังอยู่ในซีล ก็หวีนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่ติดอะไรก็หวีผมคนได้นะครับเป็นซี่ๆเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นมือนะครับถือกับไอ้แท่งอะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้ไปทำอะไร ขอออกมาให้หมดก่อนละกัน หมดแล้ว โอเคสำหรับเอมม่าเดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อนนะ กระป๋องก็เก็บไว้อยู่ดี นี้ก็เป็นการ์ดบอกว่าตัวอะไร ไม่ได้บอกว่าการติด ว่าต่อยังไงนะครับ ส่วนแต่ละอย่างพวกนี้ก็แล้วแต่ที่จะเล่นเลยนะฮะ อันนี้ก็ใส่หูไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ใส่ไม่ได้นะเดี๋ยวคล้องคอเอาแล้วกัน เพราะว่าใส่หัวหัวใหญ่นะฮะถ้าง้างขึ้นมาน่าจะหักนะฮะ น่าจะแขวนคอเอานะฮะขออนุญาตแกะคอก่อน เนี่ยน่าจะแขวนคอเอา แล้วก็มือสามารถที่จะถือ ไม่รู้อันนี้คืออะไรเหมือนกัน นี่ครับ ไม่มีรอยให้ติดนะยังไม่รู้คืออะไรแต่ว่านี้น่าจะใส่ตรงนี้ น่าจะใส่ตรงนี้มั้งเนี่ย ไม่รู้จะไว้ขึ้นหรือไว้ล่าง อาจจะต้องรวมร่างกันนะสำหรับหลายๆกล่องเดี๋ยวขอลองแกะกล่องอื่นดูก่อนนะฮะ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้เลยเหมือนเป็น เหมือนเป็นเสาป้ายนะครับ นี่ ก็ทำดูสวยดีนะนี่เดี๋ยวรอดูกล่องอื่นๆนะฮะ ถ้าเกิดมันไม่ครบจริงๆเพราะถ้าเกิดเราได้ secret มันจะได้กล่องที่แบบของไม่ครบ ในกรณีโชคดีนะ ก็อาจจะมาดูกันว่ามันจะกลายเป็นอะไรนะฮะ ส่วนพวกวีแต่พวกนี้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนละกันเพราะว่ามันชิ้นเล็กนะฮะ โอเคอันนี้เป็นการแกะต่อให้ดูนะครับจากตัวกล่องอื่นเราจะแกะดูว่าเป็นตัวอะไรละกัน ส่วน สำเร็จรูปแล้วเดี๋ยวไปอยู่ในอินเสิร์ตด้านหลังคลิปท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับ โอเคขออนุญาตเก็บก่อน ไปตัวที่สองกันเลยแล้วกันไม่เสียเวลาแล้วตอนนี้จะเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า จะไม่ต่อให้ดูแล้วเดี๋ยวจะไปดูว่าได้ตัวอะไรบ้างนะ กล่องที่สองกันเลยครับอันนี้ไม่เรียงแล้วครับมั่วแล้ว นี่ถ้ามีคัตเตอร์จะเร็วกว่านะ ซึ่งไม่รู้หายไปไหนละ วันนั้นยังใช้อยู่เลย อ่ากล่องนี้ไม่บุบนะ โอเค พอไม่บุบมันก็ ก็ถือว่ายังแกะยากอยู่นะก็ยังฟรีอยู่นะแต่ว่าหมุนไปก็เริ่มหลุดละ โอเค ขออนุญาตนะครับ โอเค จริงๆน่าจะเห็นเลยว่าตัวอะไรนะอันนี้มี มีแมวมาด้วยนะ พ็อปเป็นแมวกับถุงมือแมวนะครับ มากับป้ายอีกแล้วนะครับ Come for Art นะ ก็น่าจะรวมกันแล้วเป็นป้ายนั่นแหละสำหรับพวกนี้นะ ถุงมือแมวน่าจะเป็น ตัวที่ หกสีเหลืองหรือเปล่าเราไปดูข้างในกันดีกว่า จริงๆดู spoil ก็ได้นะครับ ดูใบ spoil ในนี้เอานะ ส่วนเดี๋ยวตอนต่อเรามาดูกันตอนท้ายคลิปดีกว่า นี่ครับแมวตัว ทำไมเสื้อเป็นเสื้อคนละสีนะครับไม่รู้ว่าตัว secret หรือเปล่า เพราะว่าในรูปเสื้อสีเหลืองแต่ว่าในนี้เป็นสเวตเตอร์นะครับแต่น่าจะน่าจะเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ ขอดูแค่เสื้อแล้วกัน คอหาย โอเคน่าจะเป็นตัวที่หกครับไม่น่าจะได้ secret หัวนะครับ ตัวนี้เป็นหัวแมว เป็นเสื้อสเวตเตอร์เลยครับเป็น ไหมพรมมาเลย ตรงนี้ก็จะมีหน้าอกหน่อยหนึ่งนะ ใช่ครับตัวที่หกนะครับก็ยังไม่ใช่ secret แต่อย่างใด โอเคเดี๋ยวค่อยไปต่อกันหลัง เดี๋ยวไปต่อดูใน insert นะครับ ตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน มีอะไรข้างในไหมไม่มีละ ตัวนี้ให้กันชื้นมาสองอันเลยซึ่งไม่รู้ว่าให้มาเยอะเกินมาทำไม โอเคของต่อไป ไม่รู้ต้องแกะเอาแกะอย่างนี้ง่ายกว่าโอเค อันนี้มีอะไร มีดาวนะครับ ดาวกับ แมวอีกแล้วนะแล้วก็มากับ ป้ายนะครับ อันนี้เป็นสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ มีแมวเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ตัวไหน อันนี้ไม่มีกันชื้นอ๋อมีกันชื้นมาให้อันหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวสีน่าจะเป็นตัวที่สิบตัวที่สามนะครับชุดสีเขียว น่าจะใช่นะ น้องเพชรนะครับชื่อเหมือนชื่อไทยเลย โอเคอันนี้เป็นตัวที่สามก็ยังน่าจะยังไม่ใช่ secret ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ อ๋อ ดูน้องเพชรกันดีกว่าดูแค่คร่าวๆยังไม่ต่อ นะครับน้องเพชร น้องเพชรมีกระเป๋านะฮะกระเป๋า คล้ายๆกับซาลีซาลีแวนไม่ใช่ซาลีแวนเขาเรียกว่าตัวตัวตัวลูกตานะฮะ ไม้ครับไมกี้ใช่ อันนี้มากับเสื้อกันฝนสี เขียวนะครับน้องเพชรของเรา นี่ครับข้างหลังก็สกรีนเป็น อะไรเนี่ย เอ่อพาสทริก พาทริกสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้มากับเสื้อกันฝนนะครับเดี๋ยวไปแต่งยังไงก็แล้วแต่นั้น ขาติดกันนะแป๊บนึงโอเคหลุดละ น่าจะติดจาก อันนี้ก็เป็นกางเกงขาสั้นนะครับ มีรายละเอียดข้างในนะ ชุดนี้ชุดนี้ก็กล่องเป็นสีชมพูก็เน้นตัวผู้หญิงนะครับก็สามกล่องก็ ตัวผู้หญิงหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกับชุดที่แล้วที่มีผู้หญิงมาแค่ตัวเดียว คนเดียว <laughs> อ่าลืมใส่ ลืมใส่กันชื้น ยัดเข้าไปก่อน โอเคมาดูกล่องที่สี่กันนะครับ โอ้ดีหัวเป็นสัตว์บางตัวหัวเป็นสัตว์นะเรียกเป็นตัวไปเลย จริงก็น่าเป็นคนใส่หัวสัตว์นะฮะ ไม่น่าจะแฟนตาซีขนาดเป็นเมืองที่ เมืองที่ไม่มีคนนะเป็น มนุษย์ครึ่งสัตว์กันหรือว่าเป็นหัวสัตว์ไปเลย ก็ไม่รู้เนื้อเรื่องเหมือนกัน บทอะไรก็ไม่รู้ฮะอ่ะลุยเลย ตอนนี้ก็ยังขาด กระต่ายนะฮะแล้วก็ตัวสี ตัวผู้หญิง ชุดส้มนะแล้วก็ตัวตุ๊กตาหมี ซึ่งอันนี้ก็คืออะไรมาดูกัน ยังไม่เจอ secret นะ อันนี้ก็เหมือนเดิมมีป้ายนะ อันนี้มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย I'm sad don't talk to me อันนี้เป็นเอ่อ coffee นะป้ายไปร้านกาแฟ มีพ็อปน้อยนะครับไม่มากับตัวอะไร ดู spoil เลยแล้วกันนะ อ่าไม่มา ก็เหลือหมีกระต่ายแล้วก็ตัวผู้หญิงนะอ่าหมีครับอันนี้ บูแบร์ ชื่อน้องไปนะ บูแบร์นะ ดูกันนะมาก็เป็นตัวหมีเลยครับ ก็มีกันชื่อคะแนนหนึ่ง ข้างในก็หมดแล้ว ก็มาเป็นเอ่อเป็นตัวนะครับจริงๆข้างในมีคนนะครับ นี่ครับ ถ้าดูข้างในก็นี่ครับเป็นหัวคน นี่ครับมีคนนี้ใส่ตุ๊กตาหมีอยู่ชุดหมีอยู่นะครับเป็นมัสคอตของร้าน ก็มีซิปนะครับ ก็รูดได้ นี่ครับ มีกล้ามเนี่ยกล้ามหลัง ตัวนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะ หรือผู้หญิงไม่รู้นะ โอเค อันนี้หมีก็ลูกเล่นก็ไปใส่หัวใครก็ได้นะครับถ้าอยากใส่ ตุ๊กตาหมีมาเลย ก็ยังไม่ยังไม่ใช่ Secret นะครับยัดหมีไปเลย นี่ครับก็จะเป็นตัวใหญ่มาเลยนะครับตัวหมี ต้องม้วนมือกันหน่อย นี่ครับ ตุ๊กตาหมีอยู่ที่ว่าเราจะตัดยังไงละกัน โอเค พ็อปน้อยนะครับสำหรับตัวนี้ถือว่า จุดเด่นก็อยู่ที่ชุดมันเลยนะ มันถือว่าตาหมีจริงๆนะนุ่มๆเลยตรงนี้นี่ครับนุ่มๆไม่ใช่แค่ เอาผ้ามาสวม โอเคเหลือสองกล่องแล้ว Secret ยังไม่มาเลย ยังไม่เคยมีโอกาสได้ Secret กับเขาบ้าง ตอนนี้ยังเหลือตัวกระต่ายกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะ เราจะได้หรือเปล่า อันนี้ใช้มุมกล้องแบบเหมือนเปิดการ์ดนะมันก็เลยดูเล็กๆนะ มีหัวกระต่ายอย่างนั้นน่าจะกระต่ายละ นี่ครับมีหัวกระต่ายมาให้เลย น่าจะเป็นตัวกระต่ายนะครับก็ยังไม่ใช่ Secret อยู่ดี นี่ครับมีมีหมาด้วยนะครับชิบะมา เหมือนคอกี้มากกว่านะตัวนี้ ก็มีป้าย Star City ขาดด้วยนะครับ แล้วก็มีเสา เสามาอีกหน่อยหนึ่ง Star City นะครับ โอเคน่าจะเป็นตัวกระต่ายแหละเพราะว่า Secret ไม่น่าจะ เป็นตัวนี้นะฮะ กระต่ายจะเป็นชุดสีเหลืองผ้าพันคอสีฟ้านะครับ มางั้นเลย มีผ้าพันคอ ก็ไปใส่เอาเองนะ นี่ครับผ้าพันคอเป็นชุดฮูด ด้านหลังก็สกรีนเป็น Pet Hospital นะฮะ นี่ก็จะดึงได้นะฮะ แต่ไม่กล้าดึงแล้วกระต่ายมาใส่หัว ก็เหมือนกับเป็นพวกตัวมัสคอตประมาณมัสคอตตามร้านนะน่าจะเป็นพนักงานร้าน นี่ครับกางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็ ถุงเท้าเป็นแบบ หลากสีนะฮะ เดี๋ยวก็ใส่เอานะครับ ใส่ยังไงเดี๋ยวค่อยไปจัดดูแล้วกันนะฮะ มาดูกล่องสุดท้ายนะฮะว่า เราจะ จี จี อีกแล้วหรือเปล่านะฮะไม่ได้ Secret นะฮะ ถ้า ไม่ได้ก็ต้องเป็นตัวผู้หญิงอีกคนนะชุดสีส้ม ใส่ชุดกันหนาวสีส้มนะฮะ จริงๆตรงนี้อยากซื้อ Corner Bar series สองนะแต่ว่าของหมดนะ ไม่รู้จะมีเข้ามาหรือเปล่า แมวมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะ มีใส่หูฟังด้วยน่าจะใช่แล้วแหละ คือไม่ใช่ Secret แล้วแหละ เพราะในกล่องก็มีหูฟังนะกับผู้หญิงคนหนึ่ง ก็คือหกกล่องนี้ยังไม่ได้ Secret นะครับ น่าจะชัวร์แล้วว่าเราไม่ได้นี่ครับ เสื้อกันหนาวสีส้ม ลายเขียว แล้วก็เป็นเอ่อ กลับหัวด้วยหัวถูกแหละ นี่ครับเป็นผู้หญิง อีกคนหนึ่งนะครับมีกับแมว แต่ชุดนี้ครอบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเยอะกว่าชุดที่แล้วมีเป็นเสาให้ด้วย โอเคถือว่าเราได้ครบทุกคนนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ Secret นะฮะซึ่งไม่รู้ว่า เป็นตัวอะไรนะครับ จริงๆก็ search หาดูได้แหละแต่ว่าถ้าเกิดอยาก search ก็ลอง search ดูกันหาดูนะฮะแต่ว่าของกล่องนี้ ไม่ได้ Secret นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดู insert กันท้ายคลิปนะครับหลังจากผมต่อแล้วว่าเป็นยังไง พบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับเปิดให้เล่นดูนะฮะ เย้